สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว WARANYA CHAWEEWAN เลขที่ 15 ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์สาย UTP และ Wireless Fidelity นะคะ Internet LAN Local Area Network นะคะ คืออะไร อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเทคโนโลยีเครือข่ายแบบมีสาย Wireless Network ใช้สาย UTP หรือสายคู่บิดเกลียวในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ค่ะ เข้าด้วยในพื้นที่ที่จำกัดนะคะ เช่น ห้องเรียน สำนักงาน และก็บ้านค่ะ ลักษณะสำคัญนะคะก็คือใช้มาตรฐาน IEEE 802.3 ค่ะ ความเร็วสูงก็คือ 100 เมกะไบต์ 1 จิกะไบต์ หรือ 10 จิกะไบต์ค่ะ ความเสถียรเนี่ยก็จะส่งข้อมูลที่แม่นยำ หน่วงเวลา เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความเร็วและความเสถียรค่ะ เช่น เกมออนไลน์ การถ่ายโอนไฟล์ขนาดใหญ่ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะคะ ข้อดีก็คือความเสถียรเนี่ยสูง แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยจะไม่สะดุด แล้วก็ความเร็วสูงในสัญญาณเนี่ยไม่รบกวนง่ายนะคะ ข้อจำกัดก็คือต้องเดินสาย UTP ซึ่งไม่สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายของอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็จะติดตั้งเนี่ยซับซ้อนกว่า Wi-Fi ค่ะ สถาปัตยกรรมอินเทอร์เน็ตแลนนะคะ คือหลักการทำงานของอินเทอร์เน็ตแลนเนี่ยก็คือ 1 ก็คือจะเป็นการส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อแลนเนี่ยจะส่งข้อมูลออกไปเป็นแพ็กเกจแล้วก็ผ่าน NIC ค่ะ แพ็กเกจก็จะถูกส่งผ่านไปยังสาย UTP ไปยังสวิตช์ค่ะ 2 นะคะ การจัดการเส้นทางของข้อมูล สวิตช์ก็จะอ่าน MAC address ของแพ็กเกจเนี่ย แล้วก็จะส่งข้อมูลผ่านไปยังอุปกรณ์ปลายทางที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็จะลดการชนของสัญญาณนะคะ 3 นะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อของอินเทอร์เน็ต ถ้าเครือข่ายเนี่ยต้องการเชื่อมอินเทอร์เน็ต แพ็กเกจก็จะถูกส่งไปยังที่เราเตอร์ เราเตอร์ก็จะถูกส่งไปที่เส้นทาง routing นะคะ ไปยังเครือข่ายอื่นๆของอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อมาจะเป็นเพิ่มเติมค่ะ จะเป็นการส่งข้อมูลของสาย UTP นะคะ ก็คือ 1 เนี่ยก็เป็นการเข้ารหัสแปลงสัญญาณนะคะ ข้อมูลที่อยู่ใน CPU เนี่ยจะประมวลผลแล้วก็ ถูกส่งออกมายัง NIC นะคะ LAN card นะคะ จากนั้นเนี่ยจะแปลงเป็นบิต เหล่านี้ก็จะเป็นสัญญาณไฟฟ้า สัญญาณไฟฟ้าก็จะถูกส่งผ่านไปยังสายทองแดงบิดเกลียวนะคะ เหตุผลที่ใช้สายคู่บิดเกลียวหรือว่า UTP นะคะก็คือมันเป็นการที่แบบช่วยการลดสัญญาณการรบกวน และสัญญาณการรั่วไหลค่ะทำให้สามารถส่งข้อมูลได้เสถียรและก็ไกลขึ้นนะคะ 2ค่ะจะเป็นการส่งข้อมูลเป็นแพ็กเกจนะคะ ข้อมูลเนี่ยจะถูกจัดเป็นแบบแพ็กเกจหรืออินเทอร์เน็ตเฟรมค่ะ แต่ละเฟรมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Header MAC Address ต้นทางปลายทางผู้ควบคุมข้อมูลควบคุมค่ะ แล้วก็ Payload ข้อมูลจริงนะคะ ก็ Trailer ข้อมูลเนี่ยตรวจสอบความถูกต้อง แพ็กเกจก็จะถูกส่งไปทีละเฟรมของสาย UTP นะคะ 3 นะคะก็จะเป็นการรับสัญญาณค่ะ ที่ปลายทางสวิตช์เราเตอร์จะมีพอร์ต RJ45 ใช่ไหมคะ แล้วก็จะรับสัญญาณไฟฟ้า NIC ของสวิตช์เนี่ยจะทำการแปลงสัญญาณไฟฟ้ากลับไปเป็นข้อมูลดิจิทัลค่ะ ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็หากถูกต้องเนี่ยจะถูกส่งไปยัง MAC address ที่ถูกต้องค่ะ 4 นะคะจะเป็นการจัดการเส้นทาง Switching นะคะ สวิตช์เนี่ยก็จะอ่าน MAC address บน table เลือกส่งแพ็กเกจเนี่ยไปยังพอร์ตที่ตรงกับปลายทางเท่านั้น ลดการชนของสัญญาณค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Wi-Fi Wireless Fidelity นะคะ Wi-Fi เนี่ยคืออะไรก็คือเทคโนโลยีเครือข่ายแบบไร้สาย Wireless Network นะคะเนี่ยก็อันนี้ก็คือจะใช้คลื่นวิทยุในการเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากับเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตนะคะ ลักษณะสำคัญของตัว Wi-Fi เนี่ยคือใช้มาตรฐาน IEEE 802.11 นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้โดยไม่ต้องเดินสาย รองรับการใช้งานอุปกรณ์พกพา เช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ความเร็วเนี่ยจะขึ้นอยู่กับระยะสัญญาณ ระยะทางของความหนาแน่นของสัญญาณค่ะ ข้อดีนะคะก็จะสะดวกต่อการใช้งานและการเคลื่อนย้ายค่ะ รองรับหลายอุปกรณ์พร้อมกันได้ค่ะ ข้อจำกัดเนี่ยก็คือความเร็วในความเสถียรเนี่ยจะต่ำกว่าอินเทอร์เน็ตที่ใช้สายแลนนะคะ ระยะทางเนี่ยจะถูกสัญญาณเนี่ยจะถูกจำกัดและสัญญาณอาจจะถูกรบกวนได้ง่ายค่ะ หลักการทำงานของ Wi-Fi นะคะ ก็คือจะเป็นการส่งข้อมูลเนี่ย อุปกรณ์เนี่ยจะแปลงข้อมูลเป็นสัญญาณวิทยุ RF ส่งผ่านเสาอากาศ Access Point หรือ AP นะคะ ก็ 2 นะคะจะเป็นการจัดการสัญญาณ AP สัญญาณทางอุปกรณ์หลายตัวพร้อมกันค่ะ แปลงสัญญาณกลับมาเป็นแพ็กเกจและจะส่งต่อไปยังเราเตอร์หากต้องการอินเทอร์เน็ตนะคะ 3 นะคะจะเป็นการจัดการมาตรฐานและช่องสัญญาณค่ะ Wi-Fi เนี่ยใช้มาตรฐาน IEEE 802.11 กำหนดวิธีการเข้ารหัสและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ใช้ช่องทางต่างๆเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงการชนของสัญญาณค่ะ 4 การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็จะเป็น routing เนี่ยจะกำหนดเส้นทางของเครือข่ายหรือว่าอินเทอร์เน็ตนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดของเครือข่ายจะสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเส้นทางการส่งข้อมูลภายในระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ องค์ประกอบหลักก็คือ NIC Network Adapter นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับ LAN หรือ Wi-Fi ค่ะ จะแปลงสัญญาณข้อมูลจากเครือข่ายเป็นรูปแบบที่คอมพิวเตอร์เข้าใจได้นะคะ แล้วก็ bus ค่ะ เป็นระบบส่งข้อมูลภายใน เป็นเส้นทางที่เส้นทางระหว่างอุปกรณ์ การสื่อสารระหว่างอุปกรณ์นะคะ เช่น CPU Memory I/O Controller นะคะ ข้อมูลจาก NIC เนี่ยจะส่งผ่าน bus ไปยังหน่วยประมวลผลหรือหน่วยความจำค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น CPU ค่ะ ประมวลคำสั่งและข้อมูลที่ได้รับจากเครือข่ายนะคะ แล้วก็จะตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและส่งงานให้อุปกรณ์อื่นๆทำงานต่อค่ะ Memory นะคะ เก็บข้อมูลชั่วคราว หรือข้อมูลที่ได้รับมาจากเครือข่ายตัวอย่างเช่น ข้อมูลเว็บเพจ ไฟล์ที่ดาวน์โหลด ข้อมูลประมวลผลนะคะ I/O Controller นะคะ ควบคุมอุปกรณ์ Input Output เช่น คีย์บอร์ด หน้าจอเครื่องพิมพ์ แล้วก็จะช่วยให้ข้อมูลจากเครือข่ายนะคะออกมาให้ผู้ใช้งานได้ค่ะ การเชื่อมต่อและทำงานที่เข้ากับคอมพิวเตอร์นะคะ 1 คือ LAN นะคะ LAN card เนี่ยทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ I/O CPU ส่งคำสั่งผ่าน bus ไปยัง NIC เพื่อส่งข้อมูลเครือข่าย NIC ก็จะแปลงข้อมูล CPU เป็นสัญญาณไฟฟ้าส่งผ่าน UTP ปลายทางก็จะรับสัญญาณแล้วส่งต่อไปยังเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือเครือข่ายอื่นนะคะ การเชื่อมโยงและการทำงานของ Wi-Fi ก็จะเป็นใช้ Wireless Adapter ใช้การ์ด Wi-Fi หรือ USB Wi-Fi นะคะ เป็นอุปกรณ์ I/O ค่ะ CPU เนี่ยจะส่งข้อมูลผ่าน bus ไปยัง Wireless Adapter Adapter เนี่ยก็จะแปลงข้อมูลดิจิทัลเป็นคลื่นวิทยุ 2.4 GHz 5 GHz 6 GHz ไปยัง Access Point นะคะ Router เนี่ยก็จะแปลงข้อมูลเพื่อส่งต่อไปยังอินเทอร์เน็ตค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นจุดร่วมของ LAN และก็ Wi-Fi ค่ะ ทั้ง LAN card และก็ Wi-Fi Adapter เนี่ยคืออุปกรณ์ I/O ทั้งคู่แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สื่อสาร CPU bus Data bus Control bus และก็ Address bus ค่ะ ต่างกันที่สื่อกลางนะคะ การส่งข้อมูล LAN เนี่ยก็จะใช้สาย UTP Fiber หรือแล้วก็จะส่งข้อมูลไฟฟ้าเนี่ยไปนะคะ แล้วก็ Wi-Fi เนี่ยจะใช้คลื่นวิทยุนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ จะพูดถึงเรื่องแนวโน้มในอนาคต Wi-Fi 6 6E แล้วก็ Wi-Fi 7 นะคะ Wi-Fi 6 เนี่ย ความเร็วสูงเนี่ยจะได้ 9.6 จิกะไบต์ จะต่ำกว่า Wi-Fi 5 ค่ะ แล้วก็จะรองรับ MU MIMO นะคะ หรือว่า MIMO อุปกรณ์เนี่ยจะรองรับอุปกรณ์หลายเครื่องพร้อมกันได้ค่ะ ต่อมาจะเป็น Wi-Fi 6E นะคะ จะใช้คลื่น 6 จิกะไบต์แล้วก็เพิ่มความกว้างของช่องสัญญาณ ลดการชนของสัญญาณค่ะ สุดท้ายค่ะจะเป็น Wi-Fi 7 802.11b นะคะ ความเร็วเนี่ยจะเกิน 30-40 จิกะไบต์ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องพอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์สาย UTP แล้วก็ Wireless Fidelity นะคะ ขอบคุณค่ะ